สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 252 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าราคานะพี่โหเบา ราคาถูกๆเบาๆ เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคามิตรภาพนะพี่เนาะขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่เนาะลองดูเลยครับพี่วันนี้พระเยอะพอสมควรเลยนะพี่น้องเช้าๆวันอังคารแบบนี้พระเยอะพอสมควร น้องจะไปไวให้นิดหนึ่งถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่น้องไม่ต้องเกรงใจเลยพี่บอกน้องได้เลยนะพี่น้องบอกได้เลย อยากดูรูปเพิ่มเติมทักทายน้องมาพี่ ทักไลน์มาได้เลยพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะครับพี่เรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่นี่เลยดีกว่าโอ้โหชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่ ชิ้นตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ พระอู่ทองนั่งครับพี่ พระอู่ทองนั่งแบบนี้ ศิลปะอู่ทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่วัดมเหยงแบบนี้ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าตรงแขนนี่ชำรุดนะพี่นะเนี่ยตรงแขนเนี่ยเขาหล่อมาเป็นแบบนี้พี่เนี่ยเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับพี่ดูเนาะแบบนี้เลยพี่ดูดิเนี่ยครับพี่ แบบเขาแยกส่วนกันออกมาแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่นะนี่ให้ดูตรงนี้ก่อนพี่นี่ดู อย่างนี้เลยครับพี่ดูมันเป็นมาแบบนี้เลยนะพี่เนาะเป็นมาแบบนี้เลยครับพี่ลองดูเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอย่างนี้พี่นี่ด้านหลังจะเห็นชัดเจนครับพี่ เนื้อเขาแบ่งครับพี่ เนื้อเขาแยกกันออกจากกันอย่างเงี้ยครับพี่ดู เนี่ยครับพี่ตรงเนี้ยเขาไม่ประสานกันนะพี่เนาะตรงเนี้ยเขาหล่อแล้วมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ อย่างนี้เลยคลาสสิกดีครับพี่ตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะไม่รู้ตรงเนี้ยโดนมวลสารอะไรที่เขาไม่หลอมรวมกันแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างเงี้ยเนาะเอามาแบ่งปันแค่300 บาท เปิดประเดิมรายการแรกของวันนี้ครับพี่เช้าๆวันอังคารแบบนี้ พระล่วงนั่งนะพี่เนาะเอ้ยไม่ใช่พระอู่ทองนั่งนะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆลองดูกุวัดมเหยงแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทนี่ลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะแต่ว่าอย่างที่ให้ดูนะพี่นะตรงเนี้ยเนี่ยครับพี่เขาหล่อแล้วเขาไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะพี่นี่ด้านหลังจะเห็นชัดเจนพี่เห็นไหมครับพี่เนี่ยเลยพี่เขาหล่อไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะพี่เนาะลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ลองดูแล้วกันพี่สวยๆดีเหมือนกันนะพี่เนาะเอา300เท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่ครับพี่พระศิวลีอันนี้เป็นหล่อเต็มองค์แบบนี้สวยงามมากครับพี่หล่อลอยองค์แบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยงามมากๆครับพี่เป็นสำริดแก่เงินนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่สำริดแก่เงินสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูหน้าตาคมชัดดีนะพี่เนาะ สวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาเก่ากึกเลยพี่ลองดูแก่เงินแบบนี้นี่เงินเก่าเงินโบราณแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเงินยวงประมาณนั้นนะพี่นี่ดู ไม่ใช่เงินใสๆพี่ออกเป็นเงินขุ่นๆอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เป็นพระศิวลีสวยงามจริงๆพี่ลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อุ้ยลืมให้ดูตรงนี้ที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับพี่รอยจานแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่รอยจานแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพระศิวลีแบบนี้เป็นรูปหล่อลอยองค์แบบนี้นะพี่น้องลองดูเอา400 บาท เอามาแบ่งปันพี่ๆ400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหท้าวเวสสุวรรณครับพี่ท้าวเวสสุวรรณไม้แกะครับพี่ลองดูแบบนี้ไม้เก่าๆสวยงามดีแล้วมีการลงรักปิดทองเอ้ยไม่ใช่และมีการปิดทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าสวยแล้วผมบอกได้เลยว่าเข้มขลังครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูค่าฝุ่นเกาะมาแบบนี้เลยเอาลงมาจากหิ้งเลยพี่อันองค์นี้เอามาจากหิ้งเลยพี่ๆลองดูโอ้โหดู ผมไม่มั่นใจว่าเป็นไม้อะไรนะพี่นะผมไม่มั่นใจว่าเป็นไม้อะไรครับพี่นี่โอ้โหสวยงามดีครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่งานแกะเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ดูไม้เก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ไม้เก่าๆแบบนี้ครับพี่แล้วมีการปิดทองมาสวยงามเข้มขลังมากๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ไม้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูนี่โอ้โหดูเนื้อไม้แบบนี้ครับพี่เนื้อไม้แบบนี้เลยสวยงามดีใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกมากใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแม่คลาสสิกจริงๆพี่ครับนี่ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้พี่ๆลองดูนะเก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีนี่คลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเนาะขนาดใหญ่อยู่นะพี่นะขนาดใหญ่อยู่นะพี่ลองดูนี่นี่ใหญ่อยู่นะเนี่ยพี่เกือบเต็มฝ่ามือน้องเลยพี่นี่เกือบเต็มฝ่ามือน้องแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ท้าวเวสสุวรรณไม้แกะแบบนี้เอา500 บาท อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา500 บาทนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระศิวลีอีกหนึ่งรายการครับพี่พระศิวลีเนื้อผง พระศิวลีเนื้อผงแบบนี้แต่อันนี้เขาเป็นหน้าเงินนะพี่เนาะเขาเป็นทำหน้าเงินมาแปะติดอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีครับพี่มีความสวยงามแบบนี้พี่ๆลองดูพระศิวลีหน้าเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยๆแล้วเขาอยู่ในนี่ครับพี่อยู่ในตลับเรียบร้อยแล้วพี่อยู่ในตลับเรียบร้อยแล้วพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้แม่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนื้อผงเก่าๆสวยงามจริงๆพี่เนื้อผงเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่แล้วข้างหน้าก็เป็นหน้าเงินแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่มีความวิจิตรศิลป์นะพี่น้องสวยงามดีเป็นศิลปะแบบอย่างหนึ่งนะพี่น้องสวยงามดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่มีตลับให้1ใบอย่างนี้เอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูเอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหพันล่วงยืนหลังล่องพี่ๆลองดูแล้วอันนี้เขาเป็นเนื้ออกแก่เงินเลยพี่สำริดแก่เงินแบบนี้อีกหนึ่งรายการครับพี่พระล่วงยืนหลังล่องแบบนี้พี่ๆลองดู สวยสวยเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่สำริดแก่เงินอีกหนึ่งรายการให้พี่ลองดูครับพี่นี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาแบบเนี้ยพี่แทบจะตีเป็นเนื้อเงินเลยก็ได้นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่แก่เงินแก่เงินพี่นะเพราะด้านหลังเนี่ยเขายังเป็นแบบออกเนื้อผสมอยู่นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ไม่ใช่เนื้อเงินแท้ไม่ใช่เนื้อเงิน 100% หรอกพี่เพราะว่าอันนี้จะน่าจะเป็นแก่เงินแก่เงินเก่าๆสวยงามดีครับพี่เนี่ยในบางจุดอย่างเช่นตรงกลางองค์พระแบบนี้เห็นไหมครับพี่เป็นเนื้อเงินเลยพี่เห็นไหมครับพี่ออกเป็นเนื้อเงินเลยอย่างนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ถ้าชอบจัดไปพี่อันนี้เป็นสำริดครับพี่สำริดแก่เงินแก่เงินจัดๆเลยพี่องค์นี้เนาะพี่เนาะหน้าตาสวยงามดีแล้วรอเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่นี่เลยพี่พระร่วงยืนหลังล่องแบบนี้ให้พี่ลองดูนี่เลยโอ้โหดูเนื้อหาโลหะเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่พระร่วงยืนหลังล่องแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท พระร่วงยืนหลังล่องเนื้อสำริดแก่เงินครับพี่เอา400เท่านั้นพี่ๆลองดูนะครับพี่เนาะรายการต่อมาเอาใจพี่ๆสายพระเหรียญครับพี่หลวงปู่ทวดครับพี่นี่เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรุ่น3พี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามคมชัดมากๆครับพี่ลองดูเลยสวยงามคมชัดจริงๆพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่โอ้โหวัดช้างให้นะพี่เนาะหลวงปู่ทวดสวยๆคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรุ่น3แบบนี้สวยงามดีเอ๊ะรุ่น3รุ่น4นะถ้าจำไม่ผิดรุ่น3นะพี่เนาะถ้าจำไม่ผิดรุ่น3ถ้าผิดพลาดรุ่นด้วยถ้าผิดพลาดเลขรุ่นขออภัยครับพี่แต่ผมจำได้ว่าน่าจะรุ่น3นะเสมารุ่น3นะพี่เนาะไข่ปลารุ่น4ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดพลาดคาดเคลื่อนขออภัยครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เหรียญเสมาสวยๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้เนื้อทองแดงสวยงามดีหลวงปู่ทิมอาจารย์ทิมด้านหลังสวยๆแบบนี้คมชัดดีครับพี่ดูตัวยันตัวหนังสือตัวยันคมชัดครับพี่ตัวหนังสือคมชัดดีครับพี่พระครูวิสัยโสพล วงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้หน้าตาคมชัดสวยงามจริงๆพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เสมาหลวงปู่ทวดรุ่น3นะพี่น้องลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยเอามาแบ่งปันบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยพี่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นพี่ๆเป็นเจ้าของได้แล้วเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระ เป็นเหรียญเต่าครับพี่เหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแบบนี้เนื้อออกส้มๆแดงๆพี่ๆลองดูต่อโค้ดสวยงามดีครับพี่ต่อโค้ดสวยงามจริงๆพี่เหรียญเต่าสุขใจแบบนี้เต่าสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแบบนี้ส้มๆแดงๆสวยงามดีตัวยันคมๆชัดๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ตรงนี้เขาจะแบบเหมือนมีรอย ปั๊มไม่ขึ้นนิดนึงนะพี่น้องไม่รู้อะไรขัดหรือเปล่าตรงนี้ครับพี่ลองดูนะตรงนี้จะมีรอยขัดนิดนึงพี่ๆลองดูแต่ว่าเหรียญโดยรวมแล้วสวย ผมบอกได้เลยว่าสวยพี่ในกล้องเนี่ยจะออกไม่รู้จะออกแดงส้มเหมือนอย่างที่ในภาพตัวจริงหรือเปล่านะพี่นะ ถ้าพี่ได้ตัวจริงไปดูพี่ส้มปี๊ดเลยพี่ ส้มปี๊ดเลยพี่ลองดูนี่ หน้าตาคมชัดรายละเอียดคมชัดดีต่อโค้ดแบบนี้ต่อโค้ดทอทหารแบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่เต่าสุขใจแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูตัวหนังสือตัวยันคมชัดดีหน้าตาคมๆแบบนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆดูเส้นรัศมีวิ่งออกแบบนี้เลยพี่จากรอยกระแทกปั๊มนะพี่นะปึ้งออกมาเนี่ยเป็นเส้นวิ่งออกมาแบบนี้เลยพี่ความเครียดของโลหะแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีหลังยันคมโอ้โหดูโอ้โหพี่ลองดูแสบหูแสบตาดีไหมครับพี่แสบหูแสบตาดีไหมครับพี่ ตัวยันคมชัดครับพี่แล้วผิวสวยๆแบบนี้พี่ดูผิวส้มสวยจริงๆพี่อย่างนี้ตรงเนี้ยเหมือนเขามีรอยอะไรขัดๆนิดนึงนะพี่เนาะทำให้ตัวยันแบนหายไปนิดนึงพี่ๆลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่น้องเอามาแบ่งปันหลวงปู่หลิวเต่าปู่หลิวเต่าสุขใจแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท เต่าสุขใจปู่หลิวเอา400เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีรายการต่อมาเป็นเหรียญหน้าเสือเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนี่เลยพี่สวยงามมากรุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนาะพี่เนาะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแบบนี้โอ้โหดูพี่ดู โอ้โหแค่เห็นเนี่ยพี่ดูอย่างนี้เลยพี่ดุดันมีมหาอำนาจมีบารมีแล้วก็มีเสน่หาในตัวนะพี่เนาะนี่สวยงามมากครับพี่ เนี่ยพี่ลองดูสวยจริงๆพี่สวยจริงๆผมชอบเลยอะพี่อย่างเงี้ยเลยดูคมชัดครับพี่คมชัดสวยมากครับพี่คมชัดสวยงามมากครับพี่เสือนี่เขาบอกว่า มีครบนะพี่เนาะมีครบเลยมีทั้งเขาเรียกอะไรพี่เมตตาใช่ไหมพี่เมตตามหานิยมนะพี่เนาะแล้วก็มีอำนาจบารมีแบบนี้ครบเลยพี่ครบครันเลยครับพี่อย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนี่ครับพี่สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระแบบนี้นะพี่เนาะ ปีน่าจะเป็นปี23หรือเปล่านะพี่เนาะอย่างนี้ลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นเอา400 บาท เหรียญหน้าเสือพ่อเปิ่นเอา400ตอนนั้นพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูอยากให้ลองดูพี่สวยจริงๆเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับพี่เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณแบบนี้ต่อโค้ดคูณต่อวจนแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่นี่ดู นี่ครับพี่ที่ระลึกสร้างที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกแบบนี้นะพี่เนาะปี2536เนื้อทองแดงเดิมๆบ้านๆพี่ๆลองดูครับพี่รายละเอียดคมชัดแบบนี้เลยพี่รายละเอียดคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูโอ้โหคมๆสวยๆแบบนี้ต่อโค้ดคูณแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะพี่เนาะผิวเดิมๆบ้านๆแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนี้ต่อโค้ดวจนสวยงามครับพี่แบบนี้เจริญพรล่างแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าชอบจะไปพี่ออกวัดแจ้งนอกปี 536อย่างนี้เอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อคูณอย่างนี้เอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาโอ้วันนี้นี่เลยอีกหนึ่งรายการครับพี่หลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นครับพี่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับพี่ออกวัดช้างให้แบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เหรียญเสมาสวยๆใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงเอาไปชุบนิกเกิลมาพี่ๆลองดูสวยงามมากครับพี่ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้ดีเนาะพี่เนาะเหรียญสวยๆน่ารักน่าใช้ผมว่าขนาดกำลังพอดีเลยพี่ขนาดกำลังพอดีเหมาะกับการห้อยติดตัวไว้อย่างดีเลยครับพี่ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมแบบนี้สวยงามดีครับพี่เขียนไว้เลยครับพี่ใต้ร่มเย็น เสา5ปี2526แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเนื้อทองแดงเอาไปชุบนิกเกิลเนาะพี่น้องนี่เนื้อทองแดงเอาไปชุบนิกเกิลแบบนี้สวยงามดีครับพี่หน้าตาหลวงหน้าตาอาจารย์ทิมสวยๆคมๆแบบนี้ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้สวยงามครับพี่นี่เหรียญเสมาสวยๆเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ใต้ร่มเย็นเอา400 บาท ใต้ร่มเย็นเอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญเสมาดูพี่ดูหล่อเสมาหลวงพ่อไปพี่ๆท่านใดที่ไม่ทันองค์ที่แล้วนะพี่เนาะของเมื่อวานถ้าพี่ๆไม่ทัน มีมาอีกหนึ่งองค์ครับพี่บ้านๆเลยพี่บ้านๆเลยพี่ที่ระลึกปี2478แบบนี้หล่อพ่อไปครับพี่เสมาพ่อไปแบบนี้คลาสสิกมากเก่าๆหิ้งๆแบบนี้เลยพี่ดูความหิ้งไม่เคยโกหกใครพี่ดูคราบฝุ่นในฟุ้งเลยพี่ดูคราบฝุ่นในซอกในมุมอย่างนี้เต็มเลยครับพี่น้องพี่น้องแบบนี้คลาสสิกมากได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหล่อเสมาพ่อไปแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ดูหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีที่ระลึกปี2478แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หล่อเก่าๆแบบนี้พ่อไปเสมาพ่อไปเอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่รายการต่อมาครับพี่นี่เลยหล่อชินราชครับพี่เหรียญหล่อชินราชพ่ออุยโอ้โหดูพี่ดูเนื้อหาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าซีซาร์จริงๆพี่ นี่เลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้ให้พี่ดูก่อนให้พี่ดูอย่างนี้ก่อนแล้วพี่บอกได้เลยว่าคลาสสิกมากชินราชพ่ออุยลงกล้องไปเลยพี่ลงกล้องไปเลยพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้หล่อชินราชพ่ออุยเก่าสวยจริงๆพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ลองดูเลยคลาสสิกมากโอ้โหดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่เนื้อหาโลหะแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่เหรียญหล่อพระพุทธชินราชพ่ออุยนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอา400 บาท เหรียญหล่อชินราชพ่ออุ้ยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมานี่เลยพี่เหรียญยอดนิยมที่พี่ๆบอกว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ บอกได้เลยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่อันนี้เป็นยัน5นะพี่นะเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินครับพี่เป็นยัน5สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้แต่ว่าน้องไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หล่อหนาๆสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่เนื้อหาโลหะแบบนี้อันนี้เป็นยัน5นะพี่เนาะเป็นยัน5แบบนี้สวยๆเก่าๆให้พี่ลองดูครับพี่หล่อหนาๆแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินนะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบวัดนะพี่เนาะน้องไม่ทราบวัดไม่ทราบปีพี่ๆลองดูอย่างนี้แล้วกันถ้าชอบจัดไปพี่เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินยัน5แบบนี้เอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่เนาะน่าจะหมดแล้วละเกือบจะหมดแล้วแหละผมว่าผมน่าจะไม่มีแล้วนะ ผมค้นดูวันนี้น่าจะหมดแล้วพี่น่าลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่จัดไปพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยนะพี่เนาะอันนี้ได้มาใหม่โอ้โหพี่ๆลองดูบ้านๆแบบนี้เลยพี่อันเนี้ย ร่องรอยเนี้ย เขาน่าจะโดนสะเก็ดอะไรสักอย่างนะพี่เนาะเนี่ยลองดูก่อนพี่ลองดูก่อนอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ดูหรือเหมือนจะเป็นคราบขี้เบ้าประมาณนั้นเนาะพี่เนาะสวยงามดีพี่เก่าๆสวยๆแบบเนี้ยพี่พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากครับพี่หล่อโบราณหล่อชาวบ้านแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่แล้วดูผิวเนี่ยพี่ดูเนี่ยผิวเป็นอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้โดนอะไรมานะพี่เนาะแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีครับพี่ดูดูสุดจัดคลาสสิกมากพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปใต้ฐานเดือดสุดใจแบบนี้เลยพี่ใต้ฐานเดือดๆแบบนี้โอ้โหดูคลาสสิกมากครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอา500บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอา500บาทสวยงามดีพี่ดูเนี่ยพี่ลองดูตรงนี้นี่เป็นไงพี่อย่างเงี้ยชอบไหมครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะลองดูเอา500บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่เหรียญหล่อชินราชครับพี่เหรียญหล่อชินราชเข่าลอยนี่เลยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีนี่เป็นเหรียญหล่อชินราชนะพี่เนาะเข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมให้พี่ลองดูครับพี่เก่าดีครับพี่เก่าดีแบบนี้นี่คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากๆเลยพี่ๆลองดูนะพี่นะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญหล่อสวยๆเก่าๆครับพี่ชินราชนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูรายละเอียดแบบนี้ตัวยันคมตัวยันหนึ่งพอเห็นอยู่ครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่ถ้าชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา300บาท เข่าลอยชินราชเข่าลอยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมองค์นี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ลองดูรายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่เหรียญหล่อเนาะพี่เนาะเหรียญหล่อชินราชพิมพ์สองหน้าแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่สวยงามดีเหมือนกันพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลย คลาสสิกมากคลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกจริงๆนี่หล่อสองหน้าหล่อประกบแบบนี้คลาสสิกจริงๆนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่นี่โอ้โหคลาสสิกมากครับพี่ลองดูนี่หล่อเก่าๆสวยงามจริงๆพี่หล่อเก่าๆสวยๆแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบเนี้ยพี่เนื้อหาโลหะแบบเนี้ยโอ้โหดูเก่ากึกเลยนะพี่เนาะเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้คลาสสิกมากครับพี่ลองดูเลยพี่อย่างนี้รอยหล่อประกบมาแบบนี้เลยเนี่ยพี่เป็นพิมพ์สองหน้าเนาะโอ้ผมว่าคลาสสิกดีครับพี่เอาไปเลี่ยมสักหน่อยเดี๋ยวขึ้นคอได้เลยพี่ได้เลยนะพี่เนาะดูเนื้อหาโลหะพี่ดูโลหะเก่าๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะใต้ฐานตะไบแบบนี้เลยพี่ใต้ฐานตะไบแบบนี้เลยตะไบเฉียงขึ้นเฉียงขึ้นเฉียงขึ้นแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่ครับพี่เหรียญหล่อชินราชสองหน้าแบบนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ชอบเอา300 บาท อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาโอ้โหสายพระเนื้อดินสายเนื้อตะกั่วประมาณนั้นเนาะพี่เนาะอันนี้ครับพี่ซุ้มกอ พระซุ้มกอหลังก้นหอยแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูพี่ลองดูเนื้อหากรอย่างนี้อยากให้พี่ดูครับพี่ผมเนี่ยบอกได้เลยว่านานๆจะเจอทีนะพี่เนาะนานๆจะเจอทีครับพี่ลองดูครับพี่ซุ้มกอหลังก้นหอยแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่แบบหนึบหนับสะใจเลยพี่ดูเนื้อแบบนี้พี่เนื้อแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสุดจริงพี่สุดจริงเนาะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้สุดจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ลองดูเนี่ยสวยจริงๆพี่องค์นี้ยอมรับเลยสวยงามมากแล้วผมบอกได้เลยว่าเก่าจริงๆพี่เก่าสวยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูนี่ครับพี่หลังก้นหอยแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ซุ้มกอหลังก้นหอยแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเพิ่งเคยเจอนะพี่เนาะเนี่ยนานๆจะเจอทีพี่นานๆจะเจอทีไม่ใช่เจอง่ายๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่ซุ้มกอหลังก้นหอยแบบนี้เอา400 บาท ซุ้มกอหลังก้นหอยแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กครับพี่นางพญาพิมพ์เล็กเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่ลองดูนางพญาพิมพ์เล็กสวยๆครับพี่นี่สวยจริงๆพี่อันเนี้ยลองดูนะพี่นะนี่เลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ครับพี่หลังอย่างนี้โอ้โหดูหลังอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่คลาสสิกดีพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยเล็กดีนี่พี่ดูไม่เนี่ยพี่ขนาดเนี้ยใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดเดียวเองพี่ลองดูนะครับพี่เนาะอย่างนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้เอาไปเลี่ยมขึ้นคอให้พี่ๆผู้หญิงคล้องได้นะพี่เนาะให้เด็กๆคล้องได้ผมว่าพอดีเลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่น่ารักดีนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะนางพญาองค์เล็กแบบนี้พิมพ์เล็กแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่รายการต่อมาพระปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วสองหน้า เนื้อตะกั่วสองหน้าแบบนี้ครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลี่ยมจับขอบมาอย่างนี้เลยพี่สวยงามดีเก่าคลาสสิกมากครับพี่นี่เลยเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่ลองดูแบบนี้พระปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์สองหน้านะพี่น้องเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลครับพี่นี่เลยครับพี่พระปิดตาของท่านก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับพี่ลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่พระปิดตาเก่าๆแบบนี้เนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระขุนแผนพี่บอกว่าองค์ที่แล้วพี่บอกว่าไม่ทันนะพี่เนาะเอาวันนี้มีมาอีกหนึ่งองค์ครับพี่มีมาอีกหนึ่งองค์นี่ครับพี่มีการปิดทองนะพี่เนาะเนื้อออกแดงๆแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่พระขุนแผนเนื้อแดงๆแบบนี้แล้วมีปิดทองสวยๆเก่าๆอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีหลังเป็นยัน เขาเรียกว่ายันอะไรนะพี่ยันเกาะเพชรยันเกาะเพชรแบบนี้หลังยันเกาะเพชรแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนื้อแดงๆแบบนี้เป็นพระขุนแผนเนื้อแดงๆแบบนี้หลังยันเกาะเพชรอย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา200 บาท ราคาเดิมเอา200 บาทเท่านั้นครับพี่ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆรีบตัดสินใจนะพี่เนาะรายการต่อมาอันนี้เป็นพระนางพญาเข่าโค้งครับพี่นางพญาเข่าโค้งแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนื้อโอ้โหดูพี่ดูหนึบแน่นออกเนื้อมะขามเปียกแบบนี้เลยพี่หนึบๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆนะพี่น้อยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เนี่ยรอยตัด ด้วยตอกแบบนี้เฉียงๆผมบอกได้เลยว่าดูสุดของความคลาสสิกแล้วพี่ที่สุดของความคลาสสิกครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีพระนางพญาเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยๆเนื้อแบบนี้ครับพี่ดูแร่ลอยเห็นเม็ดกรวดเม็ดหินแบบนี้นะพี่เนาะคลาสสิกมากครับพี่ลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่นี่เลยนางพญาเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา400 บาท พระนางพญาเข่าโค้งแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เอา400ครับพี่มาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วครับพี่นี่เลยพระรอดลำพูนครับพี่พระรอดลำพูนเนาะพี่เนาะคลาสสิกมากองค์เล็กๆน่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูแบบนี้แม่เล็กๆน่ารักน่าใช้แต่พระเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกแล้วล่ะครับพี่ลองดูแบบนี้พระรอดลำพูนกุวัดมหาวันแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่ลองดูเลยนะพี่น้อยอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยพี่เล็กๆน่ารักน่าใช้ผมบอกได้เลยว่าน่ารักน่าใช้จริงๆพี่แล้ววันนี้ทุกรายการเลยน้องเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่น้องเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่อย่างที่แจ้งราคาไป300 400 500เท่านั้นครับพี่มี200ด้วยก็มีนะพี่เนาะลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงแบบนี้ถ้าพี่ชอบพระรอดแบบนี้เอา400 บาท พระรอดแบบนี้เอา400 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 252 ยามเช้าๆวันอังคารแบบนี้ น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนดูอยากดูรูปเพิ่มเติม บอกน้องได้ครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะขอแค่พี่ทักทายมาน้องก็ดีใจมากๆแล้วครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปนะพี่ต้องขออภัยจริงๆพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเช้าๆวันอังคารแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะมีเงินทองไหลมาเทมานะพี่นะอย่าลืมครับพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องมาได้เลยนะพี่เนาะยินดีให้บริการครับพี่วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ